สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .หนึ่ง ที่น่ารักทุกคน วันนี้คุณครูมาสอนแทนอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูจะให้พวกเราออกมาแนะนำตัว เพราะคุณครูยังไม่รู้จักพวกเราทุกคนเลย ค่ะ เดี๋ยวจะให้ออกมาทีละคนนะคะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงหริชาปฏิเหตุ ชื่อว่า ชื่อเล่นหริชาค่ะ และหนูชอบกินข้าวกับไข่เจียว โตขึ้นมาหนูอยากเป็นหมอค่ะ หนูชอบสีสายรุ้งค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงฟาวินีกันหาราชื่อจริง ชื่อน้องแตงโมหนูชอบกินข้าวกับไข่เจียว หนูโตอยาก หนูชอบสีสายรุ้งหนูโตขึ้นมาอยากเป็นหมอ หนูชื่อ เด็กหญิงนัชราค่ะ ชื่อเล่น ชื่อหนูดีค่ะ แล้วหนูชอบสี สีใสรุ้งค่ะ สีแล้วก็หนูชอบกินไอศครีมค่ะ หนูอยากเป็นครูค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงขวัญจิรายุเพชื่อเล่นชื่อน้องขวัญข้าวค่ะ หนูชอบกินไข่ดาวค่ะ ชอบชอบสีสายรุ้งโตขึ้นอยากเป็นตำรวจค่ะ
ดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอนิชิดาบัวองค์ฟองค่ะ หนูชื่อน้องไฟค่ะ หนูหนูหนูชอบกินไข่เจียวค่ะ หนูเป็นหนูอยากเป็นตำรวจค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงฮานิชาบุตรดาค่ะ เด็กหนูสวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงฮานิชาบุตรดาค่ะ ชื่อเล่นหนูชื่อไอด้าค่ะ หนูอยากเป็นครูค่ะ หนูชอบกินสตรอเบอรี่ หนูชอบสีแดงค่ะ
หนูชื่อเด็กชายเตชิน บุญกัน ชื่อเล่นน้องเตครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อกฤษณวัฒน์ทองคำครับ ผมชื่อผมชื่อเล่นว่าน้องสเปนครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อว่าเด็กชายพัชรพงศ์ครับ แตงไทยครับ
ผมชื่อเด็กชายณัฐกิจ ชื่อเล่นชื่อนาวินครับ สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายณัฐกิจ ชื่อเล่นชื่อนาวินครับ ผมชื่อวรกิจ ชื่อ